โอเคนะพอดูนี้อยู่เกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนัท ฮัทชิวนี่ไงเปลี่ยนชื่อแล้ว ตอนแรกเป็นนัทมาจีตอนนี้เปลี่ยนเป็นนัทฮัทชิวแล้วเว้ย โอเควันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับวันนี้ผมจะมาเติมเหรียญลูซี่นะครับแล้วก็ได้เหรียญไคโดติดไปด้วยเหรียญไคโดเนี้ยผมมองว่าก็ใช้ได้อยู่นะ จริงๆอันเนี้ยคือใช้ได้เลยนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5% เมื่อโจมตีศัตรูในเขตมาทีมศัตรูคือดีเลยนะ มองเลยว่าโอเคเลยนะแต่เสียดายที่แท็กมันหายไปเว้ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าแท็กมันอะไรหายไปน่าจะเป็นแท็กอะไรนะโซออน โซออนกับ ไอ้กลุ่มล็อกเก่าอ่ะซึ่งมันไม่ควรจะหายนะผมว่า ไคโดเนี้ยมันควรที่จะมีทั้งสองอันแหละคือทั้งแปลงไอ้ทั้งโซออนและกลุ่มล็อกอ่ะใช่มันคือเรื่องในอดีตแล้วคือมันควรจะมีนะเหรียญเนี่ยแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีผมก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะมาเติมรัด7กันนะครับผมเสียตังค์อีกแล้วนะครับ เสียตังค์อีกแล้วกูไปลุยครับ ตอนแรกเป็นไอดีสายฟรีแบบฟรีจัดๆเลยนะผมอะ แต่ปัจจุบันนี้คือเติมยับหมาเลยเนี่ย โอเคซื้อในคลิกเดียว let's go โอเคเสียตังค์อีกแล้ว <laughs> ชิง นี่ซื้อแล้วนะครับผม ก็ถ้าครั้งหน้าเนี่ยเป็นเหรียญคิงนะบอกเลยผมได้ของแถมที่โคตรจะ ฟูอ่ะมองเลยโอเคนี่ผมจะแลก2เหรียญเลยนะครับลูซี่นะครับ ผมใส่2เซตส่วนไคโดติดมาอันนึงเป็นของแถมนะครับประมาณนี้ โอเคแค่นี้แหละนะครับ แค่2เหรียญเลยนะครับ ผมบางทีผมก็แอบแบบสงสัยนะว่ามันจะคุ้มหรอวะ เราเติมไปตั้งแบบเท่าไหร่เราเติมไปตั้ง100อะ100แล้วได้แค่เหรียญเดียวอะไรเงี้ยแต่ผมก็ตอนแรกผมก็ชั่งใจอยู่เฮียเติมเพื่อเอาเหรียญเหรียญเดียวเนี่ยนะในราคา100 บาท แต่ก็ไม่เป็นไร ก็โอเคเดี๋ยวเรามาอัพกันสดๆเลยนะครับ ผมก็เพิ่งตื่นเลยนะ 10 โมงเพิ่งตื่นนะครับ เนี่ยมาแล้วมาอัพกันเลยนะกันเอ้าทำไมอัพไม่ได้ อ๋อยังไม่ได้สร้าง เนี่ยเป็นมุกตลกซะงั้น ตรงนี้ สร้างไป เอาทำไมผมสร้างไม่ได้ ยังไม่ได้รับไงนัดนัดอย่าบ้า นัดอย่าบ้า โอเคในกล่องนี้มีพวกเพชรมีพวกอะไรผมกดรับไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผม คือ เพชรจะกลายเป็นเท่าไหร่เพชรเป็น 1,500 ครับแหม กลับมาที่เหรียญกันอีกรอบเพชรเป็น 1,500 แล้วเว้ย สร้างก่อนยังไม่ได้สร้างเลย ตลกไปอีกแล้ว สร้างมานะครับเหรียญไคโด มีไหมก็ไม่ได้แย่นะเหรียญไคโดนี้นะครับ แล้วก็ลูซี่ ลูซี่นี่ก็ ผมจะมาเข้าเซตไงถ้าผมไม่เอามาเข้าเซตผมก็ไม่ได้สนใจหรอกเอาจริงๆอ่ะ ตอนนี้ผมก็คงไม่จะเติมเหรียญแล้วแหละเพราะว่าเหรียญมันคุ้มเซตจัดๆมากดเลยนะคลิกเดียวตุ้ม เดี๋ยวอะไรลูก ปึ๊ก พลังโจมตี12 เปอร์อาจจะพอใช้ได้นิดหน่อยนะครับแต่ผมก็คงจะเอาออฟมายัดอยู่ดีในอนาคตนะ ออฟมายัดอยู่แล้วนะครับในอนาคต ไป ลูซี่ มีอันหนึ่งเฮ้ย14 เปอร์ว่ะ เชี่ยโอเคอยู่นะ เฮ้ยออฟแตกสวยดีว่ะคนนี้ ต่อไปครับไคโดครับ ไคโดนี้ก็อย่างที่บอกว่ามีไว้ไม่ได้เสียหายอยู่แล้วนะครับเจ้าไคโดตัวนี้นะครับ ไคโดมาลูก นี่ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับไปเหรียญเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปเข้าเซตให้ดูนะครับผมเนาะ โอเคไหม บันทึกเซตนี่นะครับเซตนี้ครับผมนี่ เซตนี้ครับก็จะกลายเป็น3ฟี่ครับนี่ทำไมถึงอยากได้เหรียญลูซี่จังส่วนเซตนี้ครับจะเป็นเซตที่ มันมีความเร็วในการดึงธงน่าจะเร็วสุดในเกมแล้วนะครับสำหรับ2เหรียญนี้นะ มีความเร็วสุดในเกมแล้วแล้วถ้าเราได้เหรียญลูซี่มาใส่เนี่ย ซึ่งลูซี่เนี่ยผมจะบอกว่า มันดึงแล้วได้เลือดนะครับซึ่งมันเหมาะกับเซตนี้เพราะว่าเซตนี้มันยังไงก็ต้องดึงธงอยู่แล้วถูกปะล่ะเซตนี้มันเน้นดึงธงอยู่แล้ว ถ้าดึงธงแล้วได้เลือดด้วยล่ะ เป็นไงแล้วเราได้แท็กที่มันตรงกันอีกคือกัปตันและเดโรซ่าอีกเพราะว่าในเนี้ยมันอยู่เดโรซ่าหมดและมันค่อนข้างที่สวยครับผมเลยโอเคชั่งใจเติมด้วยละกัน และหนึ่งในนั้นครับมันได้เจ้าไคโดด้วยครับเหรียญไคโดอีเวนต์ตัวนี้ครับมันสวยอ่ะผมมองว่าสวยเอามาใส่ปุ๊บ ก็ได้แล้ว ประมาณนี้ไหม <laughs> โอเคสำหรับ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็มาเติมเหรียญให้ดูนะครับแล้วอธิบายนิดหน่อยแล้วกันนะครับประมาณนี้ครับโอเคดูบ๊ายบายบ๊ายบาย